สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดในลักษณะของโจทย์ที่เขากำหนดรูปสามเหลี่ยม2รูปให้นะครับ ว่าเท่ากันทุกประการนะฮะเราจะมาดูว่าเขาเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบใด ซึ่งนะฮะรูปที่เราให้มาเนี่ยเราจะต้องระบุความสัมพันธ์เองไม่มีตัวเลือกให้เนาะอันดับแรกมาดูรูปแรกเลยฮะรูปแรกเราจะสังเกตเห็นว่านะครับด้าน AD ใช่ไหมครับด้าน AD เนาะไปเท่ากับด้าน CD สัญลักษณ์ตรงขีดนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่าเป็นด้านนะครับ ต่อไปครับเราไปสังเกต AB ครับ AB ไปเท่ากับ BC ถูกไหมครับ และด้านสุดท้ายนะครับเป็นด้านร่วมก็คือ BD เท่ากับ BD เพราะฉะนั้นรูปนี้จึงสรุปได้ว่าความสัมพันธ์เป็นด้านด้านด้านโอเคไหมครับ ข้อที่ 1 ด้านด้านด้าน ไม่ยากเนาะต่อไปข้อที่ 2กำหนดรูปนี้มาให้นะครับอันดับแรกดูนะฮะเราพบว่ามุม BAD ก็คือมุมนี้ใช่ไหมครับ BAD คือมุมนี้ มันเท่ากับมุม CAD ก็คือมุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตัวแรกของเราได้มาแล้วคือมุมนะต่อไปเราพบว่านะครับด้าน AD เนี่ยนะฮะเป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตัวที่ 2 ก็เป็นด้าน และความสัมพันธ์ตัวสุดท้ายเราพบว่านะครับสามเหลี่ยมพูดผิดมุม A นะครับ DB นะครับก็คือมุมฉากตรงนี้ จะเท่ากับมุม ADC นะครับก็คือมุมฉากตรงนี้ ดังนั้นความสัมพันธ์จึงเป็นมุม จึงสรุปได้ว่าข้อนี้เป็นความสัมพันธ์ของมุมด้านมุมนะครับ ข้อนี้ผ่านนะตะกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ตื่นเต้นเล็กน้อยโอเคนะ ต่อไป next ข้อนี้นะครับ อันดับแรกเรามาดูครับ เราพบว่ามุม BAC นะครับ คือมุมนี้นะลูก มันเท่ากับมุม DEC คือมุมนี้นะครับ สังเกตสัญลักษณ์มีขีดเหมือนกัน คือมุมเท่ากัน ดังนั้นความสัมพันธ์ได้เป็นมุมมาละ ต่อไปนะครับ เราพบว่ามุม ABC ใช่ไหมครับ ไปเท่ากับมุม DEC สังเกตก็คือเป็นมุมนี้ แล้วก็มี2ขีดเหมือนกัน ความสัมพันธ์ก็จะเป็นมุมนะครับ และอันสุดท้ายครับ เราพบว่านะครับด้าน BC เท่ากับด้าน CD ตรงนี้บอกไว้นะครับ จึงเป็นความสัมพันธ์ด้าน ดังนั้นข้อนี้เมื่อสรุปแล้วจะได้ความสัมพันธ์เป็นมุมมุมด้านนั่นเองนะครับ มุมมุมด้าน ต้องพยายามดูที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ต่อไปข้อนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราสังเกตก่อนพบว่า ADC นะครับกับ ADB เนี่ยนะครับมุมเท่ากันก็คือมุมฉากเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นฉากมาก่อนละ โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะเราพบว่าด้าน AD เนี่ยเป็นด้านร่วมนะครับเป็นด้านร่วมเราก็จะได้ความสัมพันธ์เป็นด้าน และสุดท้ายเราพบว่านะครับ AB เท่ากับ AC นะฮะสังเกตจากตรงนี้จึงได้ความสัมพันธ์เป็นด้านอีกอันหนึ่งข้อนี้นะครับจึงได้ความสัมพันธ์เป็นฉากด้านด้านนั่นเองนะครับฉากด้านด้าน ข้อต่อไป ข้อนี้นะครับ เราพบว่านะครับ AD นะครับเท่ากับ BD เพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ของด้านนะครับ ต่อมาเราพบว่า ADC มันเท่ากับ BDC ก็คือมุมที่อยู่ตรงนี้นะครับ หรือใครจะเรียกว่าฉากเนาะก็ความสัมพันธ์เป็นมุมนะครับ และอันสุดท้ายครับ เราพบว่า CD เนี่ยเป็นด้านร่วม ตรงนี้นะครับ CD เป็นด้านร่วม ดังนั้นข้อนี้จึงได้ความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเองนะครับ ด้านมุมด้าน โอเคไหมครับ ต่อไปมาดูส่วนของข้อนี้นะฮะ รูปจะแปลกตาไปนิดนึง เราพบว่านะครับ AB เท่ากับ AD นะครับ ได้เป็นแบบนี้ ดังนั้นความสัมพันธ์จึงเป็นด้านนะครับ ต่อมาเราพบว่า AC นะครับเท่ากับ AC เป็นด้านร่วม ก็จะมีความสัมพันธ์เป็นด้านนะครับ ต่อมาเราพบว่า ABC นะครับเท่ากับ ADE แต่ว่าสามเหลี่ยม ABC มันไม่ได้เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ADC นะครับ เพราะมุม ABC หรือมุมนี้นะครับกับมุม ADC หรือมุมนี้ไม่ได้เป็นมุมที่อยู่ระหว่างด้านเท่านะครับ ไม่ได้เป็นมุมที่อยู่ระหว่างด้านเท่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราจึงตอบได้ว่าไม่เท่ากันทุกประการ ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะฮะตอบว่าไม่เท่ากันทุกประการ เพราะว่ามุมสองมุมนี้ไม่ได้อยู่ระหว่างนะครับ ด้านเท่าไม่ได้อยู่ระหว่างด้านเท่าโอเคเนาะแต่ถ้าอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านมุมแล้วก็ด้านแต่ว่าบังเอิญมาอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่ ต้องดูให้ดีๆนะครับต้องดูให้ดีๆข้อต่อไปนะครับมาดูข้อนี้ ข้อนี้นะครับเด็กๆลองสังเกตดูเราจะพบว่า BAC นะครับเท่ากับ CDE ถูกไหมครับเพราะมุมตรงนี้มี2ขีดเหมือนกันพูดง่ายๆเลยนะครับได้ความสัมพันธ์เป็นมุมมาก่อน ต่อไป A B C นะครับเท่ากับ C E D ก็คือดูมุมตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามี3ขีดเหมือนกัน ก็จะเป็นมุมอันที่2ต่อไปอันที่3 A C B มันจะเท่ากับ D C E ก็คือมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเพราะมี1ขีดนะครับดังนั้นจึงเป็นความสัมพันธ์แบบมุมมุมมุมแต่เราพบว่าสามเหลี่ยม ABC ไม่ได้เท่ากันทุกประการกับ CDE เพราะความสัมพันธ์แบบมุมมุมมุมมันไม่ได้ทำให้รูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันทุกประการเสมอไปเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่คำตอบ คำตอบของเราจึงตอบว่ามันไม่เท่ากันทุกประการต่างหากล่ะนะครับ เพราะย้ำนะครับเพราะความสัมพันธ์แบบมุมมุมมุมไม่ได้ทำให้รูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันทุกประการเสมอไปนะครับ ต่อมามาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้เราพบว่า A B ตรงนี้ตก D dog ไปนะฮะขออภัยตรงนี้ D dog เนาะ A B D นะครับ มุมเท่ากับมุม C B D ก็คือมีมุมนี้เท่ากันนะครับสังเกตมี1ขีดเหมือนกันดังนั้นความสัมพันธ์เป็นมุมนะครับความสัมพันธ์เป็นมุม ต่อมาเราพบว่าด้าน BD เนี่ยเท่ากันเนื่องจากเป็นด้านร่วมก็จะได้ความสัมพันธ์เป็นด้านและอันสุดท้ายครับเราพบว่า ADB มันเท่ากับ CDB ก็คือมุมตรงนี้เท่ากันหรือสังเกตจากขีด2ขีดที่อยู่ตรงนี้ดังนั้นจึงได้มุมจึงสรุปได้ว่าข้อนี้มีความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมย้ำนะครับมุมด้านมุม ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ พอมาเจอรูปนี้ปุ๊บนะครับ เราพบว่า AB นะครับ เท่ากับ DE สังเกตมี 1 ขีดเหมือนกัน และเราก็ยังพบอีกว่า BC ไปเท่ากับ EF คือมี 2 ขีดเหมือนกัน และแน่นอนสุดท้ายเราพบว่า AC นะครับ AC ไปเท่ากับ FD หรือ DF สังเกตจากมีขีด 3 ขีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงสรุปความสัมพันธ์ได้ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้านนั่นเอง และนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนนะครับ ระบุความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ว่าเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบใด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ